สวัสดีค่ะเด็กๆทั้งหลาย เป็นไงบ้างคะสบายดีไหมคะค่ะวันนี้มาพบกับเด็ดพี่นาริต้าเหมือนเดิมนะคะเด็ดพี่ก็จะมาในคลิปที่9นะคะวันนี้จะมาในหัวข้อที่ว่าผู้ชายประเภทไหนที่รักเราจริง ผู้ชายประเภทไหนที่รักเราจริงแบบจริงใจจริงใจแบบไม่ไก่กานะคะเรามาดูกันนะคะก่อนอื่นเด็ดพี่ก็จะขอเข้าเรื่องนิดนึงว่าเด็ดพี่ได้ทำคลิปวิทยาทานเพื่อทำมาตั้งแต่คลิปแรกจนถึงคลิปปัจจุบันคือคลิปที่9นะคะทำโดยที่เด็ดพี่ความประสงค์ของเด็ดพี่ที่ทำคลิปมาตลอดเนี่ยคนที่ติดตามเด็ดพี่ตั้งแต่คลิปแรกนะคะอันนี้หมายถึงคลิปวิทยาทานนะคะตั้งแต่คลิปแรกจนถึงคลิปปัจจุบันพวกเขาจะรู้เลยว่าเด็ดพี่ทำเพื่อให้เป็นวิทยาทานให้กับเด็กๆรุ่นหลังได้นำไปใช้เป็นไกด์นำทางกันต่อไปนะคะ เด็ดพี่ทำตรงนี้ทำด้วยใจนะคะทำด้วยความรู้สึกเอาประสบการณ์ที่เรามีมาทั้งหมดนะคะมาถ่ายทอดให้กับเด็กๆรุ่นหลังๆรุ่นน้องนะคะได้นำไปใช้กันนะคะให้ได้ไปเป็นวิทยาทานนะคะ เป็นไกด์นำทางของชีวิตกันต่อๆไปนะคะสืบทอดกันต่อๆไปนะคะวันนี้เด็ดพี่ก็ อยากจะพูดว่าเด็ดพี่คิดถึงทุกๆคนนะคะเด็ดพี่เองก็ทำงานเยอะนะคะมี ทั้ง2ร้านร้านสปากับร้านเสริมสวยนะคะวิ่งไปวิ่งมาไหนจะทำคลิปวิทยาทานนะคะว่างก็ทำคลิปอาหารถ่ายทอดวิทยาทานเรื่องอาหารให้กับเหล่าบรรดาเด็กๆทุกคนได้นำไปใช้กันนะคะได้มานำทำทานกันแล้วก็ว่างจริงๆก็จะทำคลิปแต่งหน้าบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ปะปนกันไปนะคะค่ะก็อยากบอกเด็กๆทุกคนว่าเด็ดพี่ทำนะคะเพราะเด็ดพี่รักและหวังดีให้กับเด็กๆทุกคนอยากให้เด็กๆทุกคนได้ดีกันทุกคนเลยค่ะเราเป็นผู้หญิงนะคะเราเป็นผู้หญิงเราต้องรู้ทันให้เกมผู้ชายไม่ว่าผู้ชายต่างชาติหรือผู้ชายไทยเราต้องรู้ทันให้ทันเขานะคะผู้หญิงสมัยนี้เด็กพี่เชื่อมั่นเลยว่าเป็นผู้หญิงที่ฉลาดค่ะไม่โง่หรอกค่ะเดี๋ยวนี้นะคะค่ะถ้างั้นก็ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ เข้าคลิปที่9เลยนะคะคลิปที่9เสนอคำว่าผู้ชายประเภทไหนที่รักเราจริงนะคะค่ะเรามาดูเลยนะคะข้อแรกเลยนะคะข้อที่1ผู้ชายที่เขาจะจริงรักเราจริงเขาจะจริงจังกับเราเสมอเลยนะคะเขาจะจริงจังเขาจะซีเรียสในการในความรักนะคะเขาจะไม่ใช่เล่นๆเลยทุกเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะเป็นห่วงเรานะคะบางครั้งเขาห่วงเรามากมากยังกับว่าเป็นพ่อเราด้วยซ้ำนะคะคนบางคนเป็นอย่างนั้นจริงๆผู้ชายบางคนคือรักมากก็ห่วงมากก็เป็นห่วงมากนะคะเป็นเหมือนพ่อเหมือนพี่เลยทุกอย่างเนี่ยเขาบางครั้ง ห่วงเราจนแบบ ระหวาดระแวงกลัวไปหมดกลางค่ำกลางคืนเราถึงบ้านหรือยังเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราป่วยเราไข้เราอะไรเงี้ยเขาจะเป็นห่วงเราเราจะทำอะไรก็ช่างเขาจะเป็นห่วงเราเป็นกังวลนะคะเนี่ยผู้ชายเงี้ยสังเกตตรงนี้ได้ว่าถ้าเขาเป็นแบบนี้มีพฤติกรรมนี้คือเขารักเรานะคะจำไว้ว่าเขาไม่รักเราเขาก็ไม่จริงจังกับเรา นะคะเขาก็ไม่มาจริงจังกับเราหรอกค่ะเขาไม่สนใจด้วยซ้ำวันๆเราจะทำอะไรนะคะให้สังเกตตรงนั้นไว้นะคะข้อที่1นะคะค่ะมาเข้าข้อที่2เขาจะสื่อสารโทรศัพท์หาเราบ่อยๆนะคะบางครั้งก็ส่งข้อความบ้าง SMS บ้างไลฟ์บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาหาเรานะคะว่างจากงานเขาก็จะกดหาเราติ๊กติ๊กส่งข้อความหาเราถ้าเขาไม่ว่างเขาก็จะไม่โทรวันไหนว่างเขาก็จะโทรหาเรานะคะเขาจะติดต่อหาเราตลอดสังเกตดูว่าเวลาเราส่งข้อความหาเขาเขาจะเปิดอ่านเร็วมากเลยค่ะเปิดอ่านปุ๊บตอบกลับปั๊บในเนี่ยนะคะเขาจะไม่ช้าเลยนะคะคนที่รักเราเขาจะเป็นนั้นจริงๆแต่คนที่เขาไม่ได้รักเราเราส่งไปนานแค่ไหนเขาก็ไม่เปิดอ่านหรอกค่ะนานๆถึงจะมาเปิดมาตอบทีหนึ่งแต่คนสังเกตดูว่าผู้ชายที่เขารักเราจริงจังกับเราจริงๆเวลาเราส่งข้อความหาปุ๊บส่งกลับปั๊บเลยนะอ่านปุ๊บส่งปั๊บเลยนะคะนั่นคือเขารักเราจิตใจเขาจดจ่ออยู่กับเราตลอดเวลาให้สังเกตตรงนั้นไปนะคะในข้อที่2นะคะข้อที่3เขาจะห่วงเป็นห่วงเราทุกๆเรื่องนะคะไม่ว่าเราจะป่วยจะไข้นะคะเวลาเราไม่สบายเวลาเราขับรถขับราเขาจะเป็นห่วงเราให้เรา take care นะคะบอกให้เราดูแลตัวเองตลอดเวลานี่คือความที่เขาเป็นห่วงเรานะคะความห่วงหาอาทรเนี่ยคนที่เขารักกันคนที่เขารักเราผู้ชายรักเราเขาจะมีให้เราตลอดเวลาค่ะ นะคะเป็นห่วงตลอดเวลาอันนี้ก็เป็นข้อที่3ให้คิดกันด้วยนะคะเขาจริงจังกับเราเขาจะเป็นห่วงเราทุกเรื่อง นะคะให้จำข้อที่3ไปด้วยนะคะให้พิจารณากันไว้นะคะมาข้อที่4กันเลย ข้อที่4เขาจะชอบแชร์ทุกๆเรื่องในชีวิตเขาให้เรารู้นะคะอาทิเช่นเวลาเขาไปนู่นไปนี่เขาก็จะถ่ายรูปเซลฟี่เขาส่งมาให้เรานะคะเวลาเขาดูฟุตบอลเวลาเขาจะไปไหนก็ช่างเขาจะถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้เราให้เรารับรู้เขาว่าเขากำลังทำอะไรอยู่เขาจะไม่มีความลับกับเราหรอกค่ะเขาจะแชร์ชอบแชร์ว่าวันนี้เขาทำอะไรทำอาหารไหมทำความสะอาดไหมอยู่กับหมาหรือเปล่าหรือไปเล่นสกีหรือไปดูบอลอะไรเงี้ยเขาจะถ่าย รูปหรือถ่ายคลิปวิดีโอนะคะส่งให้เราดูนะคะเพื่อจะแชร์ทุกเรื่องที่เขามีให้เรารับทราบนี่คือผู้ชายที่เขารักเราจริงๆเขาจะเป็นแบบนี้นะคะให้สังเกตไว้ข้อที่4ด้วยนะคะค่ะมาข้อที่5เลยนะคะ เขาจะไม่มีวันลืมวันพิเศษ ของเรานะคะลืมวันพิเศษเขาจะไม่มีวันลืมวันพิเศษนี่หมายความว่าอะไรรู้ไหมคะหมายความว่าอ้าวอาทิเช่นคริสต์มาสเอ่ยปีใหม่เอ่ยวันวาเลนไทน์เอ่ย วันเกิดวันครบรอบวันเกิดเรานะคะเขาจะไม่มีคำว่าลืมหรือคนที่เคยแต่งงานกันแล้วคนที่แต่งงานหรือเป็นคู่หมั้นเขาจะไม่ลืมวันที่มั่นกันหรือวันที่ครบรอบแต่งงานนะคะนี่คือผู้ชายที่เขารักเราจริงเขาจะไม่มีวันไม่มีทางที่จะลืมวันพิเศษของเรา นะคะ ให้พิจารณาข้อที่5ไว้ด้วยอย่างที่เด็กพี่บอกไว้ ข้อนี้สำคัญนะคะ คนรักกันนะคะ วันพิเศษเขาจำได้หมดแล้วค่ะ วันวาเลนไทน์ วันปีใหม่ วันเกิดเรา วันครบรอบวันเกิดเราเขายังจำได้เลยนะคะ บางคนมากกว่านั้น วันแรกที่รู้จักกันเขายังจำได้เลยนะคะ ผู้ชาย เขาจะเก็บรายละเอียดหมดนะคะ ถ้าเขารักเราและจริงจังกับเรา อันนี้เดี๋ยวพี่ฝากไว้ด้วยนะคะ ในข้อนี้นะคะ ค่ะ มาเข้าข้อที่6นะคะ ข้อที่6เขาจะแนะนำเราให้รู้จักกับครอบครัวของเขา นะคะ เพื่อนฝูงญาติโกโหติกาเขา เพื่อนเพื่อนเขา เขาจะเอาเราไปแนะนำให้ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงเขา ให้รู้จักกับเรานะคะ เพราะและก็จะไปแนะนำเราด้วยนะ โอ้นี่แฟนผมนะ นี่คนรักผมนะ เขาจะเป็นอย่างนั้นเลยนะ คนที่จริงจังนะคะ เขาจะเอาเราออกไปหาออกสื่อไปหาพ่อแม่พี่น้องเขาออกสื่อไปหาเพื่อนฝูงญาติโกโหติกาเขา เพื่อจะบอกเราว่านี่แนะนำนะนี่แฟนผมนะครับ นี่แฟนผมนะอย่างนั้นอย่างนี้นั่นน่ะแนะนำให้ทุกๆคนรู้จัก อันนี้สังเกตง่ายๆเลย ผู้ชายที่จริงจังกับเราเขาจะเป็นแบบนี้ นะคะ เขาอยากให้ทุกคนรู้จักกับเราทำความรู้จักกับเรา นะคะประหนึ่งเหมือนกับคนในครอบครัวเดียวกัน จะไม่มีคำว่าปิดบัง จะโชว์จะพูดเลยว่านี่แฟนผม กล้าพูดคำว่าแฟนผม my love แฟนของผม เขาจะกล้าพูดนะคะ สังเกตข้อที่6ไว้ด้วยนะคะ ให้เด็กๆพิจารณาไว้นะคะ ค่ะ มาเข้าข้อที่7นะคะ ข้อที่7 เขาจะยอมทำสิ่งที่เราชอบ แต่เขาไม่ชอบอันนี้หมายความว่าอะไร อาทิเช่นเราชอบบางครั้งนะผู้หญิงเรานะคะชอบดูนิยาย ชอบดูละครแบบนะละครน้ำเน่าอะนะคะ ละครแบบละครน้ำเน่าก็เขาก็จะนั่งเป็นเพื่อนอยู่กับเราด้วย บางครั้งเขาไม่ชอบหรอกค่ะ แต่เขาก็จะนั่งเป็นเพื่อนนะคะ ผู้ชายแคร์กับเรา อะไรที่ไหนที่เราชอบ เขาก็จะนั่งเป็นเพื่อน เขาจะอยู่เป็นเพื่อน เขาจะไม่พูดนะคะ บางครั้งเขาไม่ชอบ เขาก็จะนั่งกับเราเป็นเพื่อน อีกข้อนึงเดี๋ยวพี่ขอยกตัวอย่าง เวลาเราไปช้อปปิ้งอะ ผู้หญิงนะคะร้อยทั้งร้อยเดี๋ยวพี่กล้าพูดเลย เวลาไปช้อปปิ้งนะคะ โอ้ยนานมากเลยยิ่งไปเจอของเซลล์นั้นเลือกดู โอ้ยผู้หญิงนะเวลาช้อปปิ้ง 2-3 ชั่วโมงเดินนะคะ เดินเพลินนะคะไม่รู้ตัวเองนะคะ บางครั้งไปกับแฟนเราอ่ะผู้ชายร้อยทั้งร้อยเราค่ะไม่ค่อยชอบไปช้อปปิ้งหรอกค่ะ แต่ในเมื่อเขารักเราเขาก็ไปกับเราไปถือของให้เดินไปอยู่กับเราแล้วว่าอันนี้สวยไหมคะที่รัก อันนี้สวยไหมคะที่รักเขาก็โอ้สวยสวยสวยเขาไม่มีขัดเราหรอกค่ะ คนที่เขารักเราและจริงจังกับเราสังเกตตรงนี้ แต่จริงๆอ่ะเขาไม่ค่อยชอบหรอกค่ะผู้ชายร้อยทั้งร้อยไม่ค่อยชอบเลยให้แบบไปช้อปปิ้งนานๆไปเดินนานๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาทำเพราะอะไร เพราะเขารักเรา ถูกไหมคะเขารักเราเขาก็ตามใจเขาก็ไปเป็นเพื่อนเราเขาก็จะทำในสิ่งที่เราชอบแต่เขาไม่ชอบเขาก็จะทำเพราะเขารักเรา นะคะอยากจะ อยู่ใกล้เราด้วยนะคะอยู่ใกล้ชิดกับเราถึงเขาจะไม่ชอบก็ช่างผู้ชายที่รักเราและจริงจังกับเราจะเป็นอย่างนั้นจริงๆให้สังเกตดูนะคะในข้อที่7นะคะ ค่ะ มาเข้าข้อที่8เลยนะคะ ข้อที่8เขาจะแคร์เรา แคร์เรานี่หมายความว่าอะไร เขาจะแคร์เราทุกเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าบางครั้งทะเลาะกันเนี่ย นะคะ เขาไม่ผิดนะ เราเองเราผิดนะ แต่เขาก็จะเป็นฝ่ายง้อเราแคร์เราก่อน นี่คือคนที่เขารักเราแล้วก็จริงจังกับเราจริงๆ นี่คือผู้ชายที่รักเราด้วยความรู้สึกด้วยหัวใจจริงๆนะคะ เขาจะแคร์เราทุกเรื่องไม่ว่าแต่เรื่องอะไรก็ช่าง บางครั้งผู้หญิงก็มีนะคะ นิสัยผู้หญิงเราก็รู้ๆกันนะคะ นิสัยผู้หญิงก็มีงอนบ้าง เอาแต่ใจบ้างอะไรเงี้ย บางครั้งเขาไม่ผิดนะคะ เราเองเราผิด แต่เขาก็ยังมาเป็นฝ่ายที่จะง้อเรา นะคะ เขางอนเราแป๊บเดียวนะ เขาต้องมาง้อเราบางครั้ง เพราะอะไร เพราะเขารักเรานะคะ ผู้ชายรักเราก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เขาจะเป็นฝ่ายง้อเรา แคร์ความรู้สึกเรา ไม่ว่าเขาจะผิดก็ตาม เขาก็จะเป็นฝ่ายที่จะมาง้อเรา มากกว่าที่เราจะไปง้อเขา เป็นฝ่ายยอมอะค่ะ นะคะ ผู้ชายที่รักเราจริงๆ ส่วนมากเขาจะยอม เป็นฝ่ายยอม ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนอ่อนแอไม่ใช่ เพราะอะไร เขาเป็นคนสุภาพบุรุษนะคะ ไม่ต่อล้อต่อเถียงกับแฟนกับเพศตรงข้าม อันนี้เด็ดพี่ฝากไว้นี่ข้อที่8ก็สำคัญนะคะ ข้อนี้สังเกตดูนะคะ ว่าเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะ ค่ะ ข้อที่9 เขาจะจัดเวลาเพื่อเรานะคะ จัดสรรเวลาทั้งหมดเพื่อเรานะคะ ยกตัวอย่างที่ถ้าเขาทำงานยุ่งมากๆนะคะ เขาเป็นคนที่ผู้ชายทำงาน ผู้ชาย business ผู้ชายนักธุรกิจอะไรก็ช่าง เขาจะจัดสรรเวลาเลยนะคะ จัดสรรเวลาเพื่อจะมาหาเรา วันไหน สมมุติเสาร์อาทิตย์ว่าง ว่างเวลาไหนเขาจะรู้เลย เขาจะนัดเราเลย ไปทานข้าวเวลานี้ ไปดูหนังกันนะ ไปทานข้าวกันนะ พบกันเวลานี้ เขาจะจัดสรรเวลาเลยนะคะ ผู้ชายที่รักเรา เขาจะไม่มีข้ออ้างเลยก็ โอ๊ย วันนี้ผมงานยุ่งผมไปไม่ได้ เขาจะไม่พูดคำนี้แน่นอนค่ะบางครั้งเขาพูดช้าผมงานยุ่งนะ เดี๋ยววันเราเจอกันวันนั้นวันนี้ เพื่อเขาจะจัดสรรเวลาไงฮะ วันไหนที่จะเจอแฟน วันไหนที่เขาจะทำงาน วันไหนที่จะอยู่ด้วยกัน ผู้ชายที่รักเราเขาจะจัดสรรเวลา แล้วก็มีเวลาให้เราเสมอ อาทิเช่นนะคะ ถ้ามีแฟนเป็นคนต่างชาตินะคะ สมมุติไปไปมามามาหาเราที่เมืองไทย เขาจะหาเวลาที่ช่วง summer ฝรั่งนะคะ เขาจะมีเวลา summer ก็คือเขาจะอยู่ summer อยู่ประมาณ3เดือนนะคะ ทุกฝรั่งจะเป็นแบบนี้หมดนะคะ จะมีช่วงเวลาพักร้อนของเขานะคะ นั่นแหละ ช่วงนั้นแหละค่ะ เขาจะมาหาเรา เขาจะซื้อตั๋วซื้ออะไรมาหาเรา ผู้ชายทุกคนนะคะ รัก ถ้าเขารักเราจริงๆ เขามีแต่อยากจะอยู่ใกล้ชิดกับเราทั้งนั้น ไม่มีใครไม่อยากอยู่กับเราหรอกค่ะ อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข ไม่มีใครหรอกค่ะ ไม่อยากเข้ามาหาแฟน จะยุ่งแค่ไหน จะอยู่ไกลแค่ไหน ข้ามโลก ข้ามขั้วฟ้าแผ่นดิน เขาก็มาค่ะ นั่งเครื่องมาค่ะ นะคะ นั่นคือความรักที่เขามีให้เรา เขาจะไม่มีข้ออ้างเลยว่าผมไม่มีเวลา เขาจะพูดอย่างนี้ไม่ได้ เยอะแยะค่ะฝรั่งนะคะ มีแฟนเป็นคนไทย เขายังบินไปหากัน3เดือนครั้ง 4เดือนครั้ง ปีหนึ่ง 2-3 รอบก็มี เห็นไหมคะ นั่นคือความรัก นะคะ ความรักที่เขามีให้กับฝ่ายหญิง โดยจะไกลข้ามโลกข้ามน้ำข้ามแผ่นดินเขาก็ไป นะคะให้เด็กพี่ฝากไว้คือข้อที่9เด็กพี่พูดจริงจริงไหมคะ นะคะเพราะฉะนั้น ข้อที่9นี่ก็สำคัญมากเรื่องเวลาเขารักเราเขาจะไม่มีข้ออ้างหรอกค่ะว่าเขาไม่มีเวลาเขาอยู่ไกลอย่างนั้นอย่างนี้ไม่หรอกค่ะคนรักกันผู้ชายที่เขารักผู้หญิงเขาจะหาวิธีทุกวิถีทางหาเวลาจัดสรรเวลาเพื่อจะมาหาเราแน่นอนเด็กพี่การันตีในข้อนี้ถ้าคนที่อ้างว่าไม่ใช่นั้นก็คือเด็กๆก็พิจารณาไว้แล้วกันนะคะเด็กพี่ฝากไว้ในข้อที่9นะคะค่ะมาเข้าข้อที่10อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะเขาจะไม่มีความลับกับเรานะคะผู้ชายที่เขาจริงจังกับเราเนี่ยเขาจะเปิดเผยเขาจะไม่มีความลับกับเราเลยนะคะ1เขาจะไม่หวงมือถือนะคะ2เขาจะให้เรารู้ที่อยู่อาศัยเขาหน้าที่การงานเขาเบอร์โทรศัพท์เขานะคะแม้แต่บางคนไปไปมาๆกุญแจห้องเขายังให้ไว้เลยนะคะ อันนี้เรื่องจริงนี่คือผู้ชายที่รักเราจริงนะคะเดี๋ยวพี่การันตีเลยผู้ชายที่เขาจะคิดจะจริงจังกับเราเขาจะเป็นอย่างนี้ นะคะในข้อที่10นะคะเด็ดปิดพิจารณาไว้นะคะสถานที่ทำงานเขาเขาทำงานอะไรตำแหน่งอะไรนะคะบ้านเขาอยู่ที่ไหนบ้านเลขที่อะไรนะคะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์เขาทุกอย่างโทรศัพท์เขาเราสามารถจับได้เช็คได้ตลอดนะคะเขาจะไม่หวงเลยนะคะกุญแจแม้แต่กุญแจห้องกุญแจบ้านเขายังทิ้งไว้ให้เราชุดหนึ่งเลยค่ะนี่คือผู้ชายที่รักเราและจริงจังจากเราจริงๆให้สังเกตข้อนี้ไว้นะคะเกี่ยวกับตัวเขาทั้งหมดเขาจะไม่มีความลับกับเราเลย เขาจะเปิดเผย นี่คือผู้ชายที่รักเราจริงสังเกตดูข้อที่10ด้วยนะคะเด็กๆอย่าพากันประมาทนะคะให้ดูไว้แล้วก็พิจารณาไว้ที่เด็ดพี่พูดว่ามันจริงไหมแล้วมันจริงอย่างที่เด็ดพี่พูดไหมนะคะค่ะทีนี้มาเข้าข้อถัดไป ข้อที่11เลยนะคะข้อที่11เขาจะให้เกียรติเราทุกเรื่องเลยนะคะผู้ชายที่รักเรานะคะจะให้เกียรติเรามากๆนะคะอาทิเช่นนะคะเดี๋ยวพี่ก็จะมาเข้าเลยว่าหนึ่งเลยเขาจะไม่มีคำตอกย้ำอดีตเรานะคะอดีตเราจะทำงานอะไรมาก่อนอดีตเราจะเป็นยังไงจะเป็นแม่ม่ายลูกติดจะโดนสามีทิ้งจะโดนอดีตสามีทิ้งอะไรก็ช่างเราจะทำงานต่ำมายังไงก็ช่างหรือจะทำงานตำแหน่งอะไรมาก็ช่างเขาจะไม่พูดถึงอดีตเราเขาจะไม่พูดถึงอดีตที่เราเสียใจมาอดีตที่เราชอกช้ำมาผู้ชายที่รักเราเขาจะเป็นอย่างนี้หนึ่งเขาจะไม่คุยอดีตเขาจะไม่ดูถูกการงานที่เราทำมาก่อนนะคะเขาจะไม่ดูถูกเหยียดสีผิวอะไรทั้งสิ้นเขาจะไม่มีคนรักเราเขาจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ เขาจะให้เกียรติเราทั้งต่อหน้าและลับหลังเพื่อนฝูงเขาพ่อแม่พี่น้องเขาเขาจะให้เกียรติเราทั้งต่อหน้าและลับหลังนะคะยกย่องเราให้ต่อคนอื่นให้คนอื่นรู้ว่าเราเป็นยังไงยังไงมีแต่พูดเรื่องดีอะค่ะมีแต่พูดเรื่องดีๆให้ทุกคนรู้รับรู้ว่าเราเป็นคนยังไงเขาจะไม่มีคำพูดเสียกับเรานะคะมีแต่พูดในทางบวกให้เราให้คนอื่นมองเราเป็นคนที่ดีเป็นอย่างนั้นจริงคนที่รักเรานะคะให้สังเกตด้วยไว้ด้วยข้อที่11เดี๋ยวพี่ฝากไว้นะคะมาเข้าข้อที่12กันเลยนะคะข้อที่12 อันนี้สำคัญมากแล้วก็สังเกตด้วยนะคะเด็กๆพากันสังเกตนะคะ ข้อที่12เขาจะคุยเรื่องอนาคต กับเรา นะคะบ่อยๆนะคะเขาผู้ชายที่รักเราจริงเนี่ยเขาจะชอบคุยเรื่องอนาคตพูดเรื่องอนาคตกับเราบ่อยๆเลยเรื่องแต่งงานเรื่องอนาคตที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเราจะแต่งงานนะเรามีลูกกี่คนดีนะหรือร่วมพูดคุยเรื่องสร้างอนาคตด้วยกันวาดฝันอนาคตไปด้วยกันนะคะนี่คนคือคนผู้ชายที่รักเราจริงเขาจะเป็นแบบนี้เขาจะไม่ใช่คบเราเป็นลอยๆคบเราพูดแต่หวานไปวันๆไม่ค่ะเขาจะพูดเรื่องอนาคตนะคะพูดเรื่องชีวิตที่จะใช้ด้วยกันเราจะมีลูกกี่คนเราจะใช้ชีวิตด้วยกันยังไงเรา อนาคตเราจะอยู่ด้วยกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะวาดแผนอนาคตด้วยกันกับเรานี่คือผู้ชายที่เขารักเราจริงแล้วคิดจะจริงจังกับเราจริงๆสังเกตข้อนี้ง่ายๆเลยค่ะคนที่ไม่เคยพูดถึงอนาคตไม่เคยพูดถึงการแต่งงานนะคะนั้นก็เด็ดๆก็พิจารณากันนะคะคนที่ผู้ชายที่รักเราจริงเขาจะคิดถึงอนาคตวาดฝันไปกับเรา อนาคตไปด้วยกันกับเราให้เด็กๆฝากเด็กๆไว้ในข้อที่12ให้พิจารณากันไว้นะคะค่ะมาเข้าข้อที่13นะคะข้อที่13นะคะเขาจะเชิญเรา ไปในงานฉลองครอบวันสำคัญในครอบครัวเขานะคะเขาจะเรียนเชิญเราไปเลยวันคริสต์มาสจะเป็นวันครอบครัวเขาก็จะเรียนเชิญเราไปที่รักไปคริสต์มาสกับครอบครัวผมปีใหม่ครอบครัวเขาจะมีการเลี้ยงเขาก็จะเชิญเรามางานเลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะเวลางานวันเกิดเพื่อนฝูงเขาญาติพี่น้องเขาเขาก็เชิญเราเป็นแขกเหมือนกับว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของเขานะคะเพราะฉะนั้นก็คือตรงนี้สังเกตง่ายๆเลยนะคะในข้อ10ที่13เขาจะเชิญเราเรียนเชิญเราไปในงานสำคัญของครอบครัวเขางานคริสต์มาสวันเกิดพ่อแม่เขาวันเกิดคนสำคัญในครอบครัวเขาอย่างวันคริสต์มาสนี้ฝรั่งเนี้ยก็คือเป็นวันครอบครัวใหญ่เขาถ้าเขาเชิญเรามานี่ก็ถือว่าเขาให้เกียรติเราแล้วเขาก็คิดว่าเราเป็นประหนึ่งในส่วนหนึ่งของครอบครัวของเขาอันนี้เราสังเกตดูง่ายๆนะคะข้อนี้สำคัญนะคะเด็กๆอย่ามองเป็นเรื่องผ่านๆนะคะข้อที่13เด็ดพี่ฝากไว้ให้พิจารณากันไว้ด้วยนะคะค่ะมาเข้าข้อที่14นะคะ การแสดงความรัก ของเขาจะมีให้เราตลอดแม้ว่าการคำพูดหรือการปฏิบัตินะคะสัมผัสทางกายสัมผัสทางวาจานะคะเขาจะมีให้เราตลอดสัมผัสทางกายก็หมายความว่าเวลาเรามาพบคุยกันมาเจอกันเนี่ยเขาก็จะจับเราสัมผัสเราโอบแขนเราบ้างนะคะแบบทนุถนอมนะคะไม่ใช่แบบตัณหาแบบบ้าไม่ใช่เขาจะสัมผัสเราแบบนุ่มๆแบบทนุถนอมกุมมือเราบ้างโอบเอวเอาบ้างจูบหน้าผากเราจูบแก้มเราแบบทนุถนอมนั่นคือคนที่เขารักเราจริงนะคะการสัมผัสมี2อย่างสัมผัสแบบใคร่แบบตัณหาและสัมผัสแบบความรัก การสัมผัสแบบความรักคือเขาจะสัมผัสมือเราโอบแขนเราไปไหนก็จะจูงเรา นะคะจับมือเรามาจุ๊บจูบหน้าผากเราจูบแก้มเราแบบทนุถนอมนั่นก็คือความรักแบบการสัมผัสแบบความรักแบบทนุถนอมนะคะตรงข้ามกับการสัมผัสแบบความรักแบบตัณหาสังเกตดูนะคะ แล้วทนุถนอมเนี่ย เขาจะสัมผัสเราแบบทนุถนอมหลังจากนั้นเป็นอะไรมันค่อยๆตามไปตามอารมณ์นะคะอันนั้นก็เป็นเรื่องของคนสองคนไปนะคะ แสดงในคำพูดความรักในคำพูดก็คือทุกครั้งเขาจะพูดเขาจะบอกรักเราตลอดบอกรักเราไม่มีเบื่อหรอกค่ะคิดถึงผมรักคุณนะครับผมคิดถึงคุณนะครับเขาจะพูดตลอดค่ะ I miss you so much I love you so much เขาจะพูดตลอดนะคะเขาจะไม่มีคำว่าเบื่อหรอกค่ะคำว่ารักแล้วก็คำว่าคิดถึงของเขาให้สังเกตดูนะคะข้อที่14เดี๋ยวพี่ฝากไว้นะคะค่ะมาเข้าข้อที่15กันนะคะอันนี้สำคัญมากก็ถึงมากที่สุดเหมือนกันนะคะความเขาจะมีความซื่อสัตย์รักเดียวใจเดียว มีแค่เราคนเดียว นะคะสังเกตดูเราจะสังเกตได้ยังไงสังเกตดูผู้ชายนะคะบางคนนะเขาไม่เล่น IG เลยนะคะเมื่อเขามีเราปุ๊บเขาจะหยุดหมดเลย IG เขาไม่เล่น Facebook เขาก็ไม่มีอย่างแฟนยกตัวอย่างแฟนเด็กพี่นะคะไม่มี IG ไม่มี Facebook ไม่มี Skype ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลย เรื่องจริงค่ะตั้งแต่มีพี่เขาหยุดหมดเลยนะคะมีเด็กพี่เขาหยุดหมดเลยเขาไม่มีเขาไม่เล่นค่ะเขาไม่มี Facebook เขาไม่มี IG เขาไม่มีไลน์เขาไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะมีแค่อีเมลติดต่อทางงานเขาแค่นั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นผู้ชายบางคนอ่ะ ถ้ารักเราจริงนะถึงแต่ก่อนเขาเล่น Facebook พอเขามีเราเขาไม่เล่นนะคะเขาหยุดหมดเลยนะคะเขาหยุดหมดเลยเอาจง IG เขาหมดหยุดหมดเลยทำแต่งานมีแค่เรานะคะ ต่อฟังนะคะถ้าเขารักเรานะคะต่อจะให้มีผู้หญิงแก้ผ้าโทงผู้หญิงสวยเซ็กซี่เซ็กซี่มาต่อหน้าเขาเขายังไม่เอาเลยค่ะผู้ชายที่เขารักเรานะคะผู้ชายที่ซื่อสัตย์รักเราเดียวใจเดียวใช่ค่ะเขามองเป็นเรื่องธรรมดาแล้วค่ะผู้ชายนะคะเห็นผู้หญิงเซ็กซี่เห็นผู้หญิงหุ่นดีก็มองค่ะแค่มองค่ะนะคะมันไม่ใช่ความรักหรอกค่ะก็แค่มองผู้ชายทุกคนนะคะเราเองเรายังชอบมองผู้ชายเซ็กซี่เลย เด็กพี่เหมือนกันเห็นผู้ชายเซ็กซี่เซ็กซี่เด็กพี่ก็มองแค่มองนะคะแต่ไม่ใช่ความรักไม่ใช่ความใคร่นะคะแค่มองเป็นเรื่องปกตินะคะด้านอาหารให้สังเกตตรงนี้ข้อที่15ด้วยว่าถ้าเขารักเราเขาจะมีความซื่อสัตย์นะคะแล้วรักเรารักเดียวใจเดียวนะคะสังเกตดูง่ายๆเลยนะคะเขาไม่สนใจใครหรอกค่ะสนใจแค่เราเราอาจจะสวยจะ perfect จะเป็นนางฟ้าของเขาตลอดคนเดียวไม่มีใครที่จะสำคัญเท่าเราหรอกค่ะในสายตาเขานะคะแค่มองก็มองไปงั้นค่ะผู้หญิงเซ็กซี่เซ็กซี่เป็นเรื่องธรรมดาเราเองเราชอบมองเลยผู้ชายเซ็กซี่ถูกไหมคะเด็กพี่พูดจริงไหมนะคะอย่าไปนั้นเลยให้เขารักเราซื่อสัตย์กับเรารักเดียวใจเดียวพอแล้วค่ะแค่นี้ผู้หญิงนะคะเดี๋ยวพี่ฝากไว้ในข้อที่15นะคะค่ะมาเข้าข้อสุดท้ายเลยนะคะข้อสุดท้าย ฟังไว้นะคะ เรา ถึงเราจะหน้าตาธรรมดา ธรรมดา ถึงเราจะอ้วนอ้วนนะคะผอมแห้งหรือเราจะตัวดำดำหรือเราจะตัวเตี้ยๆซกมกซกมก ตกมกตกมกนะคะ ไม่ได้สวยแบบ perfect แบบอ้ำพัชราภาแบบอะไรก็ตาม ในจำไว้นะคะในสายตาเขา เราจะเป็น นางฟ้าของเขาเสมอ คุณคือนางฟ้าของผมเสมอเขาจะพูดนะคะ ถึงเราจะอ้วนก็ช่างจะเตี้ยก็ช่างจะไม่สวย perfect ก็ช่างเป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งล่ะค่ะแต่เขาจะพูดเสมอว่า you are my princess you are my queen you are my love อ้าวจริงๆคุณคือนางฟ้าของผมเขาจะพูดอย่างนี้จริงๆค่ะฝรั่ง ไม่ว่าคนไทยหรือฝรั่งส่วนมากฝรั่งเลยค่ะถ้าเขารักเราเขาจะเรียกเรา my princess เลยมีน princess เลยเขาจะพูดนะคะ ไม่ว่าเราจะรูปลักษณ์ลักษณะยังไงก็ช่างจะอ้วนเหมือนหมูจะเตี้ยตักมักจะดำ เขาไม่สนใจค่ะ ถ้าเขารักเราคุณจะเป็นนางฟ้าในใจเขาเสมอไม่มีใครจะมาสวยเท่าคุณหรอกค่ะ จริงๆนะคะผู้ชายที่รักเราจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะไม่ว่าเราจะเป็นยังไงรูปลักษณะยังไงไม่ได้สวย perfect ไม่ได้อะไร perfect เหมือนผู้หญิงคนอื่นเขาก็ช่างแต่คุณก็คือนางฟ้าของผมเสมอนี่เป็นคำพูดที่คนที่เขารักเราจะพูดสม่ำเสมอ สำหรับกับเราให้สังเกตตรงนี้ไว้ข้อนี้สำคัญมากๆเป็นข้อสุดท้าย นะคะเด็ดพี่ฝากไว้นะคะ จำไว้ว่าคนที่รักเราจริงๆนะคะไม่ว่า ผู้หญิงจะสวยเซ็กซี่ถอดผ้าโชว์นมแก้ผ้ามาอยู่ข้างหน้าเขา เขายังไม่เอาเลยค่ะแต่มองเป็นเรื่องปกติแต่เขาไม่เอาไม่มีใครสวยเท่าเรา ในสายตาเขา นะคะคุณคือนางฟ้าของผม you are my princess นั่นเขาจะรักเราเขาจะเป็นอย่างนั้นจริงๆผู้ชายที่รักเราสังเกตดูนะคะค่ะสรุปก็คือว่า ทั้งหมดทั้ง16ข้อนี้นะคะเด็ดพี่ขอฝากไว้ให้เด็กๆพิจารณากันไว้นะคะใครมีครบ16ข้อนะคะถือว่าโชคดีมากๆเลยคุณเป็นผู้หญิงที่โชคดีมากๆเลยค่ะ ถ้าแฟนคุณนะคะสามีคุณหรือคนรักคุณนะคะมีครบ16ข้อนี้คุณเป็นผู้หญิงที่โชคดีมากขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆนะคะแต่ถ้าใครมีนะคะถ้าใครมี น้อยกว่านะคะมีไม่ถึง11ข้อน้อยกว่า11ข้ออันนั้นก็พิจารณากันไว้ด้วยนะคะเราเป็นผู้หญิงนะคะถ้าเราคิดจะใช้ชีวิตแต่งงานกับใครหรืออยากได้คู่ที่เข้ามาอยู่ในชีวิตเราอยู่ให้ยั่งยืนและยืนนานเราต้องเลือกนะคะเราเป็นผู้หญิงเราเป็นฝ่ายเลือกนะคะผู้หญิงเป็นฝ่ายที่ สามารถที่จะเลือกได้ง่ายกว่าผู้ชายนะคะเราไม่ต้องไปสนใจหรอกค่ะถ้าไม่ดีก็ทิ้งไปค่ะผู้ชายเยอะแยะในโลกไม่ใช่มีคนเดียวเด็ดพี่ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนไม่ดีก็ทิ้งไปเลยค่ะหาใหม่ค่ะไม่ต้องสนใจค่ะผู้หญิงเราสักอย่างนะคะสะบัดบ๊อบสายปืดไปโลดถูกไหมคะเด็ดพี่เป็นกำลังใจให้นะคะไม่ต้องไปสนใจใครดีมาแล้วก็ดีไปกับผู้ชายให้ดูไว้ทั้งหมด16ข้อใครมี ใครมี น้อยมากน้อยกว่า11ข้อนะคะนะพิจารณากันไว้แต่ถ้าใครมีครบ16ข้อเลยถือว่าคุณเป็นคนที่โชคดีมากๆนะคะได้พบผู้ชายที่จริงจังแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวพี่ก็ฝากไว้แค่นี้ในคลิปที่ 9นะคะฝากไว้ให้ไปพิจารณากันไว้นะคะแล้วเดี๋ยวพี่ก็จะมาในคลิปต่อไปคือคลิปที่10เลยนะคะ จะออกอากาศติดๆกันเลยคลิปนี้คลิปที่9คลิปที่10เด็ดพี่ก็จะมาในคลิปที่ว่าในหัวข้อที่ว่า สัญญาณเตือนอะไรผู้ชายกำลังจะเทคุณ คุณจะรู้ได้ไงว่าผู้ชายกำลังจะเทคุณ นะคะข้อนี้เด็ดพี่จะมาฝากไว้ในคลิปที่10นะคะ อันนี้เป็นคลิปที่9แล้วคลิปนี้จะตามมาคือคลิปที่10นะคะในหัวข้อที่ว่าสัญญาณเตือนผู้ชายกำลังจะเทคุณนะคะเดี๋ยวมาพบกันในคลิปที่10นะคะคลิปหน้านะคะคลิปนี้เด็ดพี่ฝากไว้ไปแค่นี้ก่อนนะคะขอให้เด็กๆทุกคนนะคะพิจารณาไว้ในทั้งหมดทั้ง16ข้อเด็ดพี่ขอให้เด็กๆทุกคนเจอผู้ชายที่รักจริงนะคะเป็นผู้ชายที่รักเราจริงจริงจังกับเราไม่ใช่รักจริงแต่ไก่กาจริงใจไม่ไก่กาเคยได้ยินไหมคะนะคะของกุ้งสุธิราชนะคะเดี๋ยวพี่ชอบเพลงลูกทุ่งนะคะค่ะถ้างั้นเดี๋ยวพี่ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะให้เด็กๆทุกคนจำไว้ว่าความรักเป็นสิ่งที่สวยงามนะคะมันจะงามหรือไม่งามขึ้นอยู่ที่ความคิดของเราขึ้นอยู่ที่เราพิจารณา นะคะว่าเรา จะมองสิ่งนั้นให้งามหรือมองสิ่งนั้นไม่งามมันขึ้นอยู่กับเราตัดสินใจที่จะเลือกที่จะคว้ามานะคะไม่ดีเราก็ทิ้งไปนะคะดูเลือกคบคนใหม่ที่ให้มันเหมาะสมกับเรานะคะเด็ดพี่ขอฝากไว้แค่นี้แล้วก็ ส่งท้ายก็คืออยากให้เด็กๆทุกคนมีความสุขนะคะสมความปรารถนาขอให้ทุกคนเจอรักจริงรักแท้รักนิรันดร์รักตลอดไปนะคะค่ะเจอกันคลิปที่10นะคะ คลิปที่5คลิปที่10ในหัวข้อที่ว่าสัญญาณเตือนผู้ชายกำลังจะเทคุณนะคะเจอกันคลิปที่10ค่ะคลิปนี้เด็กพี่ลาก่อนนะคะขอให้เด็กๆทุกคนโชคดีค่ะโชคดีมีความสุขกันทั่วหน้านะคะค่ะรักจากใจเด็กพี่ค่ะ